ฉันไม่ได้ชอบพี่หลังจากมาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่อีเหอ ฉันโกหกพี่หมดเลย
ซางจื้อ เขาทำแบบนี้ถูกต้องแล้ว ตอนนี้เธอยังเด็กเกินไป ทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนะรู้ไหม
แต่ฉันก็จะต้องโตนะคะ
งั้นก็รอให้โตก่อนค่อยว่ากัน
พอฉันโตแล้วเขาก็จะไปชอบคนอื่นนะสิ ครั้งนี้ ฉันจะต้องไม่ร้องไห้
จือจือ จะกลับมาทำไมไม่บอกพี่ก่อนนะ เป็นอะไรอะ
พี่ยังจำได้ไหม ตอนฉันอยู่ม.5 มาอีเหอ มาหาคู่รักออนไลน์
อืม
ความจริง ฉันไม่ได้มีคู่รักออนไลน์ ฉันมาอีเหอเพื่อมาหาพี่ เออ เพราะฉันได้ยินพี่ชายบอกว่า พี่มีแฟนแล้ว ฉันก็เลยมาอีเหอ ฉันอยากมาหาพี่ ฉันไม่ได้ชอบพี่หลังจากมาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่อีเหอ ฉันโกหกพี่หมดเลย เพราะฉันกลัวพี่จะคิดว่า กลัวพี่จะคิดว่า
คิดว่าเธออะไรเหรอ
ฉันประหลาด อันนี้ เป็นความลับที่ฉันเขียนตอนเป็นเด็ก อยู่ในนี้
也许在人群角落中，有些爱会溜走，有你
ฉันมีความลับหนึ่ง
给了我所有所有。也许是命运的挥挥手，
แม้จะไม่อยากยอมรับ แต่ เหมือนว่าฉัน จะชอบเขาเข้าแล้ว
总有遗憾停留，
ต้วนเจียสวี
有你
ตอนที่ฉันยังไม่รู้ว่าชื่อพี่ต้องใช้ตัวอักษรไหน
分享快乐足够。
ฉันก็ชอบพี่แล้ว ชอบพี่มานานมากๆแล้ว
想拥有一瞬之间跨越距离的问候，
หาเงินเยอะๆ ช่วยพี่ใช้หนี้
放在心里的话全毫无保留，为幸福打上勾，决定了眼眸，坚定的走。
เออ ฉันเอาความลับที่ฉันอยากจะแอบซ่อนไว้ตลอดไปบอกพี่ไปหมดแล้ว พี่เชื่อได้ไหมว่าตัวเองเป็นคนดีมากจริงๆ พี่ช่วยเห็นแก่ที่ฉันชอบพี่ขนาดนี้ อย่าไปฟังคำพูดคนอื่นได้ไหม พี่จะอยู่กับฉันตลอดไปได้ไหม
也许在交错的时空，为你。
ได้ไหมคะ?